ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่การจัดอบรมการเสริมสร้างความรู้ดิจิทัลทีวีผมวีรวรพืชผลนะครับรับหน้าที่พิธีกรในวันนี้ครับ การจัดอบรมครับเสริมสร้างความรู้ดิจิทัลทีวีจัดขึ้นณจังหวัดกระบี่เป็นครั้งที่ห้าก่อนหน้านี้เราได้สัญจรจัดงานไปที่จังหวัดพิษณุโลกจังหวัดขอนแก่น จังหวัดนครพนมจังหวัดเชียงราย และสุดท้ายของโครงการนี้นะครับเรามาที่จังหวัดกระบี่ สำหรับครั้งนี้มีระยะเวลาในการอบรมสองวันด้วยกันนั่นก็คือวันที่ยี่สิบและยี่สิบเอ็ดตุลาคม ในโอกาสนี้ครับเราได้รับเกียรติจากท่านประธานรองศาสตราจารย์พลตรีดรชัยณรงค์เชิดชูที่ปรึกษาประจำกสทช.ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธวัชชัยจิตภานันท์ให้เกียรติเป็นประธานกล่าวเปิดงานครับ
วัตถุประสงค์สำคัญที่กสทช.ต้องการนะครับก็เพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเบื้องต้น เกี่ยวกับเรื่องการเข้าสู่การรับส่งสัญญาณโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
เปลี่ยนเถิดพี่น้องชาวไทย ไกลไกลทั่วไทยร่วมใจกันเปลี่ยนทีวีไต้องพัฒนา ก้าวไปข้างหน้าโลกเราที่เปลี่ยน
สัญญาณคมชัดดูดี คมระดับ เอช ดี ดิจิตอลทีวี ช่องก็แยะรายการก็เยอะ มาดูกันเถอะ โอ้โห มันรัดมากมายฝนตกสัญญาณยังชัด รายการสารพัดไม่มีพลาดดูได้ แค่ต่อกล่องเสียบเสาอากาศ ติดตั้งไม่ยากดูกันเลยง่ายได้
เปลี่ยนกันให้ทั่วไทย เหนือใต้กลางออกอีสานเปลี่ยนกันทุกๆหมู่บ้านเปลี่ยนสู่ดิจิตอลทีวีคมชัดดูฟรีดูดีทั่วไทย เปลี่ยนเถิดพี่น้องชาวไทย ใกล้ไกลทั่วไทยร่วมใจกันเปลี่ยน
กลุ่มนะคะ ชื่อกลุ่มดิจิตอลทีวีดีว่า by Met นะคะอาจจะฟังยากสักนิดหนึ่งสำหรับคนมาจากที่อื่นนะคะ ดีหว่าก็คือดีกว่า ดีกว่าอันเก่าอะ by Met ก็คือว่าสบายไปกว่าทุกอย่าง ดีกว่าทุกอย่าง
ติดตั้งง่ายง่ายดูไปเลยเป็นสิบสิบช่องข่าวกีฬาละครวาไรตี้หลากหลาย สารพัดรายการดีดีรายการเด็กก็มีสาระก็ดูได้
เปลี่ยนกันให้ทั่วไทย เหนือใต้กลางออกอีสานเปลี่ยนกันทุกๆหมู่บ้านเปลี่ยนสู่ดิจิตอลทีวีคมชัดดูฟรีดูดีทั่วไทย
อยู่เขาตะปูก็คมชัดจังฮู้
อยู่บนดอยสูงก็ยังชัดขนาดน่ะ
เปลี่ยนเถิดพี่น้องชาวไทย ใกล้ไกลทั่วไทยร่วมใจกันเปลี่ยนทีวีไทยต้องพัฒนา ก้าวไปข้างหน้าโลกเราจะเปลี่ยน
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. That I be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. See you in a better place. Uh. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you gonna be with me for the last ride.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again.
I see you again.
We've come a long way
Yeah, we came a long way.
from where we began.
You know, we started.
Oh, I'll tell you all about it when I see you.